ก็เป็นประจำนะครับของวันพฤหัสบดี ภาคเรียนที่2นะครับก็จะเป็นวิชาภาษาไทย นะครับ วันนี้พวกเรา มองดูที่หน้าจอโทรทัศน์นะครับ มองเห็นไหมด้านหลังมองเห็นชัดเจนนะครับ ชัดนะ คุณครูจะยังไม่บอกนะครับว่าชั่วโมงนี้เราจะเรียนเรื่องอะไร แต่ว่าให้ลูกอ่านนะครับบทร้อยกรองก่อนนะที่มันอยู่หน้าจอนะครับแป๊บนึงนะครับคุณครูมีแจก ลืมไป ช่วยคุณแจกลูก คนละ เผื่อว่าคนที่มองไม่เห็นนะครับ ดูใน เอกสารที่แจกให้ก็ได้นะครับหรือจะดูที่หน้าจอทีวีก็ได้ นะได้หมดทุกคนแล้วนะครับคุณวุฒิ ครับผม ครับ คุณครูจะพาพวกเราอ่านก่อนหนึ่งรอบนะครับเดี๋ยวรอบต่อไปค่อยให้พวกเราอ่านนะครับ พร้อมนะครับ ไตรเอ๋ยไตรยาง อ่านเลยครับคุณครูพาอ่านรอบเอาใหม่ คุณครูอ่านไปแล้วพวกเราอ่านตามคุณครูนะครับ ไตรเอ๋ยไตรยาง
ไตรเอ๋ยไตรยาง
อักษรกลางมี9ตัว
อักษรกลางมี9ตัว
อักษรสูงนับถ้วนทั่ว
อักษรสูงนับถ้วนทั่ว
11ตัวครบพอดี
11ตัวครบพอดี
เด็กๆจ๋าจงจดจำ
เด็กๆจ๋าจงจดจำ
อักษรต่ำ24
อักษรต่ำ24
รวม3หมู่ให้เข้าที่
รวม3หมู่ให้เข้าที่
44พยัญชนะเอ่ย
44พยัญชนะเอ่ย
อ่านได้นะครับ ถ้าให้พวกเราอ่านเองนี่เราอ่านได้ไหมครับ ได้แต่ว่าคุณครูอยากให้พวกเราอ่านทีละแถวเนี่ย แถวหน้าก่อนแล้วก็มาแถว2แล้วก็แถว3แถวหน้าอ่านเลยครับ
ไตรเอ๋ยไตรยาง
เดี๋ยวพร้อมๆกันครับ1 2 3
ไตรเอ๋ยไตรยางอักษรกลางมี9ตัว อักษรสูงนับถ้วนทั่ว11ตัวครบพอดี เด็กๆจ๋าจงจดจำ อักษรต่ำ 24 ตัวกล่าวไม่เข้าที่ 44 พยัญชนะ
นะครับเก่งมาก แถวที่หนึ่งนะครับแถวที่หนึ่งแถวที่หนึ่งสามคนนี้ ให้พวกเราดูตรงอักษรกลางไว้นะครับ แถวที่สองตรงนี้ ให้พวกเราดูศึกษาอักษรสูงนะครับและผู้ชายสี่คนนี้นะครับแถวสามให้ดูอักษรต่ำนะครับอักษรต่ำมันจะพิเศษกว่าเพื่อนมันก็จะมีอักษรต่ำคู่ แล้วก็มีอักษรต่ำเดี่ยว ได้นะครับไหวไหมไหวนะครับโอเค ให้เวลาดู3 นาทีแล้วก็จำพยัญชนะ ให้ครบนะครับ ก็จะเริ่มจากแถวหน้าก่อนนะสามคนนี้ยืนขึ้น ครูได้อักษรอะไรนะ กลาง นะครับเดี๋ยวครูจะให้เพื่อนของเราเนี่ยนะครับหาพยัญชนะที่มันอยู่ในอักษรสูงมาติดที่หน้ากระดานตรงนี้ แล้วให้ เพื่อนที่ รับผิดชอบเกี่ยวกับอักษรสูงเนี่ยเป็นคนบอกว่าเขาทำถูกหรือเขาทำผิดนะครับ เดินออกมาครับจะติดให้ อันนี้เป็นบัตรคำนะครับช่วยกันหาแล้วไปติดแม่เหล็กอยู่กับคุณครู ติดเลยครับตามความเข้าใจของเธอ ต่อไปครับ อันนี้ไม่ได้เรียงนะครับ ให้เวลากลุ่มละ5 นาที เรียงแบบนี้ก็ได้ครับเรียงไปฝั่งนู้น อีกหนึ่งตัว อ๋ออีกสองตัวอีกสอง ไตรยางหรืออักษรสามหมู่อีกสักรอบนะครับ ดูในตารางตามไปด้วยนะครับแล้วก็อ่านตามคุณครูนะ เราจะเริ่มจากอักษรกลางนะครับอักษรกลางนะครับ การจำนะครับการจำไม่ยากครับ มองเห็นนะ วิธีการจำอักษรกลางนะครับก็จะมี เจ ดู บอ ปลา กับ อา ตีนะครับเจดูบอปลากับอาตี อันนี้เป็นอักษรกลางนะครับ ต่อไปเป็นอักษรสูงอักษรสูงคือ วิธีการจำ คืออะไรครับ
ผีฝากถุงข้าวสารให้ฉัน
นะครับผี ฝากถุงข้าวสารให้ฉันอันนี้เป็นอักษรสูงนะครับต่อไปเป็นอักษรต่ำคู่นะครับ อักษรต่ำคู่ก็จะเป็น ข้อขา ฟันทองซื้อช้าง ซื้อช้างพ่อนะครับอันนี้เป็นอักษรต่ำคู่นะครับต่อไปอักษรต่ำเดียว งู ใหญ่ นอนอยู่ณริมวัด
โมลีโล
งูใหญ่นอนอยู่ณริมวัด โม ลีโลกนะครับอันนี้เป็นวิธีการจำนะครับถ้าจำพยัญชนะไม่ครบเนี่ยก็ท่องเอาแบบนี้ก็ได้นะครับ ท่องเอาแบบนี้ก็ได้นะครับ ต่อไปนะครับคุณครูมีใบงานให้ทำ มีใบงานให้ทำนะครับ ได้ครบทุกคนแล้วนะครับ ได้แล้ว นะครับในใบงานนะครับคำชี้แจง ให้นักเรียนนำคำที่กำหนด นะครับที่กำหนดในตาราง มาเขียนนะครับ ลงตารางด้านล่างนะครับ เอามาแยกเป็นอักษรสูงอักษรกลางอักษรต่ำเดี่ยวต่ำคู่ เอาคำจากด้านบนนะครับมาเขียน สมมติว่าคำว่าเก้าอี้นะครับเก้าอี้มันก็จะอยู่ในอักษรกลางก็เอามาเขียนลงในช่องอักษรกลางนะครับ ครับเรียนท่านผู้อำนวยการนะครับแล้วก็คุณครูสำราญ คุณครูผู้สังเกตการสอนนะครับนะครับกับผมก็จะขอสะท้อนผลนะครับ หลังจากที่ ได้ จากการเรียนรู้นะครับแบบ การศึกษาชั้นเรียนนะครับ Lesson Study แล้วก็ Open Approach วิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะครับชั่วโมงนี้ก็เรียนเรื่องไตรยางศ์นะครับเรียนเรื่องไตรยางศ์ ก่อนอื่นนะครับก่อนอื่นก็ จะขอสะท้อนผลเกี่ยวกับข้อจำกัดนะครับในการจัดการเรียนรู้ครั้งนี้ นะครับข้อจำกัดก็คือ การทำงานกลุ่มนะครับการทำงานกลุ่ม ด้วยเวลามัน น้อยนะครับ ด้วยเวลามันน้อย อาจจะทำได้ไม่เต็มที่นะครับ บางคนก็รีบนะครับบางคนก็รีบ อันนี้เป็นข้อจำกัดนะครับส่วนข้อดีก็คือ ลูกๆเราเนี่ยครับช่วยกันในการทำงานกลุ่มนะครับให้บรรลุตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ได้ดีนะครับ มีกระบวนการการทำงานกลุ่มนะครับแล้วก็เกี่ยวกับเนื้อหาที่เรียนนะครับ อาจจะ จำไม่หมดนะครับนักเรียนอาจจะจำได้ไม่หมดเพราะว่า มันก็ต้องเอา พยัญชนะไทยทั้ง44ตัวนะครับมาแยกมาแบ่งเป็นหมวดหมู่นะครับอาจจะจำไม่หมดนะครับ ครั้งหน้านะครับอาจจะแบ่งเนื้อหาให้น้อยลงก็ได้นะครับใน1ชั่วโมง เพื่อที่จะให้นักเรียนได้เข้าใจมากกว่านี้นะครับก็ขอขอบคุณครับ
สะท้อนผลจากการศึกษาชั้นเรียน ของคุณครูทีคายุทธพนาดี ซึ่งสอนในเรื่องไตรยางศ์นะคะ สำหรับ จุดเด่นนะคะ คุณครูนี่มีการเตรียมการสอนที่ดี มีแผนการสอน มีสื่อสำหรับนักเรียนที่น่าสนใจ แล้วก็มีการนำเสนอที่ดีมากนะคะ คุณครูเสียงดัง แล้วก็ พยายามที่จะให้นักเรียนทุกคนมีส่วนร่วมในการตอบคำถามในการร่วมกิจกรรมต่างๆนะคะ ส่วนนักเรียนก็ให้ความสนใจมีความ ตั้งใจในการเรียนดีมากนะคะ ส่วนข้อเสนอแนะที่ควรจะนำไป เพิ่มเติมนะคะ เติมให้การเรียนการสอนดียิ่งขึ้นนะคะ ในด้านตัวคุณครูนะคะ คุณครูนี้ ควรที่จะ ให้นักเรียนได้เรียนรู้ก่อน อย่าเพิ่งไปบอกความรู้แก่นักเรียนนะคะ เพราะว่าบางครั้ง ควรที่จะให้เขาได้เรียนรู้ว่า ตัวนี้น่าจะอยู่ในกลุ่มไหน จำนวนเท่าไหร่อย่างนี้ส่วนการจัดกิจกรรมของคุณครูนะคะด้วยเวลาที่จำกัดนะคะ ควรที่จะให้นักเรียนได้ทำพร้อมๆกันเราอาจ เสริมเป็นการทำงานกลุ่มที่พร้อมกัน เช่นเมื่อกี้ที่เราแยกเป็น ไตรยางศ์อักษรสูงกลางต่ำเราอาจจะให้นักเรียน ไปติดที่กระดาน ไปติดอักษรสูงกลางต่ำ โดยแบ่งนักเรียนเป็นกลุ่มก็ได้หรือไม่เราทำ ตัว พยัญชนะต่างๆนี้แล้วแจกให้นักเรียนนะคะแจกให้นักเรียนแล้วให้เขาไปติด พร้อมๆกันตัวนี้มันจะช่วยลดเวลาในการเรียนนะคะ และอีกอย่างหนึ่งถ้าเราติดแล้ว ควรที่จะอยากตัวสื่อนี้มันน่าสนใจนะคะควรที่จะติดให้เขาได้ดูพร้อมๆกันจะได้เปรียบเทียบนะคะถ้าเราติดตัวนี้อักษรสูงเราติดแล้วเราออกทีนี้อักษรกลางเขาอาจจะยังไม่เกิด ตัวที่เปรียบเทียบนะคะอาจจะลืมได้ง่ายนะคะถ้าเรามาติด แล้วก็อาจจะให้นักเรียนมา เวลาเราอ่านนะคะคุณครูดีมากเลยมี ประโยคที่ทำให้เราสามารถที่จะจำได้ใช่ไหมคะควรที่จะให้นักเรียนมาลองเรียนดูซิเรื่องยังไงเขาก็จะจำได้ ง่ายขึ้นนะคะตัวนี้ แล้วก็บางตัวอย่างเช่น เมื่อกี้อักษรกลางนะคะเราเรียนมาแล้วมันยังขาดตัว ดชดาตอประกาศเอ๊ะมันจะอยู่ในกลุ่มไหนเพราะฉะนั้นเราก็เพิ่มตัวนี้ให้เขาด้วยเวลาที่เขา เวลาท่องที่เป็นกลอนที่มันจำง่ายขึ้นนะคะ อันนี้คือข้อเสนอแนะนะคะถ้า กิจกรรมโดยรวมของชั้นเรียนก็ถือว่าดีค่ะ
วันนี้ก็ได้มีโอกาสมา ศึกษาชั้นเรียน ชั้นป .4 นะครับโดยครูทีฆายุทธ พานาดีตอนนี้ก็เห็นการเรียนการสอนแบบ วิชาภาษาไทยนะครับเรื่องไตรยางศ์ ซึ่งจากที่ดูครั้งก่อน กับครั้งนี้ มาดูครั้งที่ 2แล้วนะครับก็ขอชื่นชมคุณครู ที่มีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบตามที่เคยเสนอแนะไปครั้งแรกเพราะครั้งแรกคุณครูจะนั่งอยู่กับที่แล้วก็ ให้เป็นการบรรยายมากกว่านี้แต่ว่าครั้งนี้คุณครูเปลี่ยนแล้วก็มีการให้ไปงานให้เด็กมีส่วนร่วมในกิจกรรมทุกๆคนคุณครูพาอ่านซึ่งธรรมชาติของชาวไทยคือเราต้องพาอ่านก่อนพาอ่านแล้วเด็กก็ได้อ่านตามแล้วได้ฝึกอ่านออกเสียงแต่ทีนี้กระบวนการแยกการทำงานกลุ่ม ก็ด้วยความจำกัดของสถานการณ์โควิดด้วยนะครับทำให้เด็กนี่ไม่สามารถที่รวมกลุ่มได้ว่ามีการทำงานกลุ่มนี่ก็คงเป็นเรื่องของครูสำราญที่เสนอไปแล้วก็เห็นว่าน่าจะทำตามนั้นในเรื่องของใบงาน แล้วก็ใบงานมันก็ขนาดใหญ่อยู่นะครับขนาดใหญ่แต่ถ้าเรา ให้ใบงานไปก่อนแล้วเด็กนะครับเด็กแยกก่อนแล้วค่อยมาติดมันจะเร็วขึ้นหรืออาจจะให้คนละแผ่นคนละแผ่นแล้วเราทำกระดานมาเป็น3ช่อง4ช่องช่องหนึ่งอักษรกลางอักษรต่ำอักษรสูงแล้วก็จะเป็นติดเลยอันนี้ก็จะเร็วขึ้นพอติดแล้วเราก็อย่าเพิ่งเอาออกเรามาช่วยกันตรวจสอบตรงห้องว่าที่เขาติดมันมีที่ถูกต้องติดไหมอันนี้ก็จะทำให้เราใช้เวลาไม่มากนะครับทีนี้เราก็มาดูว่าไอ้อย่างเช่นเรื่องนี้ เพราะก็ไม่ทราบเหมือนกันว่า เนื้อหาป.4 มันเป็นแค่ตัวแยกตัวอักษรเฉยๆใช่ไหม มันน่าจะอยู่มาตั้งแต่ชั้นป.1 ป.2 รู้หรือเปล่าไม่รู้นะครับเพราะว่า เรื่องไตรยางค์นี่เด็กมันน่าจะจำได้ตั้งนานแล้ว โดยการท่องคำศัพท์ทีนี้ก็ดูสังเกตการทำงานเดี่ยวมีใบงานนะครับก็ดูนักเรียนทำก็มีหลายคนที่กระบวนการทำงานดีนะครับเพราะว่าคือพอเลือกคำหนึ่งมาปุ๊บเด็กก็จะขีดออกว่าคำนี้เลือกไปแล้ว แต่บางคนก็ไม่ขีดออกมันจะไม่เวลาดู เอาแยกคำมาใส่ตามช่อง มันไม่ต้องดูหลายครั้ง ดูต้องดูทุกครั้งที่เป็นการเลือกแต่มีหลายคนเห็นหลายคนนะครับพอเลือกปุ๊บก็จะขีดออกเลือกปุ๊บก็จะขีดออกอันนี้เราไปเสริมให้เด็กด้วยได้ฝึกกระบวนการทำงานให้มันเร็วขึ้นนะครับแต่ก็ถือว่าชื่นชมที่คุณครูมีการพัฒนาเปลี่ยนแปลงไปหลายอย่างก็ขอบคุณครับ